เพชรก่อนห้าเหลี่ยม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  FarisFun Channel
สาม
ชนะ
ห้าไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นคะวันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรครับ
ได้มาท่องเข้ากับเช่นค่ะ
ว้าว color กับ shape นะครับอุ้ยเยอะแยะเลย งั้นเดี๋ยวเรา <laughs> อุ้ยตกเลย งั้นเดี๋ยวเราไปท่องกันเล
เย
ย
้ ว้าว
ว้าวไหนดูสิครับ
ใช่ไหมเดียวสิ
โอ้ย tomato ลูกใหญ่มากเลย
R E D red สีแดง Y E L L O W yellow สีเหลือง G R E E N green สีเขียว B L U E blue สีน้ำเงิน P U R P L E purple สีม่วง O R N G E orange สีส้ม P I N K pink สีชมพู B L A C K black สีดำ G R E Y gray สีเทา G O L D gold สีทอง S I L V E R silver สีเงิน
เย้
Circle วงกลม Triangle สามเหลี่ยม
เก่ง
Square สี่เหลี่ยมจัตุรัส Rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้า Diamond สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
เย้
เพชรก่อนห้าเหลี่ยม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  Hexagon หกเหลี่ยม Star ดาว Oval วงรี
เก่ง
Ring วงแหวน Crescent จันทร์เสี้ยว Cross กากบาท Heart หัวใจ
ว้ายหมดแล้วครับ
เย้ วันนี้เฟิร์สขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ช่องน้องฟารินนะคะ สวัสดีครับ
เย้ กะ <laughs>